ตามตำรานั้นมีผิดกันอยู่บ้างคือเทศตามตำราเราคอยฟังคอยจดจำส่วนมากกันเทศเรื่องราวนั้นเรื่องราวนี้นายเห็งศรัทธาเนี่ยอธิบายศรัทธาแล้วจนเป็นสายยาวเหยียบเห็นวิทยาความเพียรเพีออยไรไั้ไงมบ้างลุบบ้าแล้วจนกินหนึ่งข้นแหนงวหนึ่งนี่จบเรื่องจะได้กันหนึ่ง น่จิตก,ก็ต้องติดตามบ้าหรือไงมียกตัวอย่างเช่นศรัทธาระยะเป็นต้นมันก็เป็นกันนึงแล้วท,ที่นี้จิตมันก็ไม่ค่อยจะใดจด,ดผลในขณะที่ฟังอะไรนะในข้างคุตการท่านแสดงธรรม ท่านฟังให้ได้ผลในปัจจุบันด้วยให้ได้ผลในวาระต่อไปคือนําไปข้อนําไปเป็นข้อคิดเพื่อเพื่อปฏิบัติในส่วนที่จะุณปฏิบัติในวาระต่อไปด้วยที่ท่านแสดงตากฏผลกระจกก็เข้ากับหลัธรรมที่ท่านว่า การแสดงทมได้รับอน,นิสงส์ห้าอย่างคือได้รับผลห้าประการด้วยกันคือผู้ผู้ฟังธรรมฟังธรรมย่อมจะได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ยินได้ฟังนี่เป็นข้อข้อที่สองสิ่งใดที่เคยได้ยินได้ฟังแล้วแต่ยังไม่เข้าใจชัดจะได้เข้าใจสิ่งนั้นชัดข้อสามจะบรรเทาความสงสัยเชื่อได้ คือเราเคยท่องใจในเรื่องอะไรๆนี้เวลาถ้าอธิบายไปเกี่ยวเนื่องกับสิ่งนั้นๆที่เรากําลังข้องใจอยู่เราก็เข้าใจข้อสี่จะทําความเห็นให้ถูกต้องได้คือความเห็นการธรนดามันเสพปีงเกียวก็หลักทมอยู่เสมอแล้วก็จะทําความเห็นนั้นให้ถูกต้องได้ในสี่ข้อนี้ ก็เป็นขแขนงของข้อที่ห้าซึ่งเป็นข้อสำคัญห้าจิตผู้ฟังย่อมผ่องใสนี่เป็นหลักสำคัญมากเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งในการฟังธรรมคือจิตที่จะผ่องใสได้จิตต้องมีความสงบในขณะนั้นไม่ได้คิดเรื่องอะไรทั้งหมดนอกจากอารมณ์แห่งธรรมที่ท่านกำลังแสดงเข้าไปสัมผัส พันธจิตใจของของเราแล้วรับรู้กันโดยเฉพาะเฉพาะเฉพาะในขณะนั้นจิตทําหน้าที่อันเดียวมีความรู้สึกมีความรับรู้อยู่กับบทธรรมที่ท่านแสดงไม่มีอารมณ์อัะไรเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็ต้องเป็นความสงบขึ้นมาเมื่อจิตมีความสงบแล้วย่อมมีความผ่องใสขึ้นภายในตัวเองจิตที่ไม่สงบก็หาความผ่องใสไม่ได้จิตวุ่นวายมากมายเท่าไรก็ยิ่ง เป็นการสั่งสมความเศร้าหมองความเดือดร้อนวุ่นวายให้แก่ตนมากมายขึ้นเพราะฉะนั้นการฟังธรรมที่เกี่ยวกับให้ได้รับผลประโยชน์นั้นควรตั้งใจคือความรู้สึกของเราไว้เฉพาะตนนี้เท่านั้นเราไม่ต้องส่งจิตออกไปภายนอกแม้ส่งมาหาผู้เทศคเวลา สร้างความรู้สึกไว้ภายในตัวของเรานี้ไม่ว่าจะให้อยู่ในจุดใจก็ตามไม่สําคัญสําคัญที่อยู่ในตัวบวกของเราเป็นความรู้สึกอยู่กับตัวมีชื่อว่าตั้งจิตไว้ถูกต้องแล้วเพื่อรับธรรมในขณะที่ท่านแสดงเมื่อเราตั้งจิตไว้เช่นนั้นไม่ไปคาดไปหมาย ไม่ไปรงปุงแต่งเรื่องอะไรหรือท่านจะเทศเรื่องอะไรอย่างนี้มีความรู้อยู่โดยเฉพาะแล้วเรากรรับเอาโดยเฉพาะเฉพาะในขณะที่ท่านแสดงไปเท่านั้นไม่ต้องปฏิความหมายอะไรมากมายก,กับกลองในขณะที่ฟังจิตย่อมได้รับความสงบจิตที่มีความสงบย่อมเป็นความสุขขึ้นในขณะที่ฟัง นี่เป็นผลที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะที่ฟังเทศในครั่องพุทธก,การส่วนมากท่านได้รับอย่างนี้เพราะผู้เทศก็เทศตามหลักความจริงซึ่งมีอยู่กับตัวเราทุกคนท่านจะเทศเรื่องราวอะไรก็ตามมันเกี่ยวโยงกันกันกบตัวของเราเพราะเรื่องภายนอกกับเรื่องภายในคือตัวของเรานี้มันเป็นเรื่องคล้ายคลึงกัน พูดทางโน้นก็ถูกกับตัวของเราทางนี้พูดเรื่องอะไรก็ถูกกับเราแม้จะพูดเรื่องสัตว์เรื่องบุคคลเรื่องหญิงเรื่องชายเรื่องอะไรก็ตามจะเกี่ยวโยงเข้ามาถึงตัวของเราซึ่งเป็นมุนเหมือนกันฉะนั้นสัจธรรมจึงมีอยู่ทั่วโลกคำว่าสัจธรรมก็คือทุกข์สมุท,ทยัยเรื่องของกิเลสทุกข์ก็คือผลของกิเลสที่ผิดขึ้นมามากคือการประพฤติปฏิบัติตนเองในทางที่ดีที่ชอบด้วยกาวาใจา นิโรธคือการระงับดับความกรนกวายและทุกข์ทั้งหลายจะได้ด้วยการปฏิบัติที่ถูกต้องดีงามนี้ในสี่อย่างนี้มีอยู่กับทุกคนเฉพาะอ,อย่างยิ่งเรื่องทุกข์กับสมุกไทยนี้เด่นมากในสัตว์ในบุคคลเพราะยังไม่มีช่องทางไม่มีอุบายไม่มีสติปัญญาที่จะแก้ขไขสิ่งเหล่านี้ออกได้ ด้วยเหตุนี้เองผู้ที่ถือศาสนากับผู้ไม่มีศาสนาประจำตนเลยนี่แม้จะเป็นมนุษย์เหมือนกันก็ตามความได้เปรียบเสียเปรียบจะผิดกันอยู่มากน้อยไก่กองความได้เปรียบคืออย่างไรผู้มีศาสนาก็คือผู้มีเครื่องยึดของใจมีหลักใจมีจะมีทมเป็นเครื่องยึด เพราะใจก็ต้องมีที่พึ่งร่างกายก็ต้องมีที่พึ่งถ้าเทียบแล้วก็เหมือนกับเรือนกายเรือนใจเรือนกายได้จกจ่สิ่งอาศัยภายนอกเช่นบ้านเรือนอาหารเครื่องนุ่งห่มเหล่านี้เป็นต้นเ็นที่อาศัยของใจส่วนทรรมคือคุณงามความดีทั้งหลายซึ่งเป็นอารมณ์หรือเป็น นามธรรมานี่เป็นที่ยึดของใจเป็นอารมณ์ของใจใจมีหลักยึดคือธรรมธรรมเป็นที่พึ่งของใจชื่อว่าเป็นผู้มีที่พึ่งทั้งสองอย่างคือมีทั้งทางกายมีทั้งทาง,ทงจิตใจมีผู้สรุปความลงแล้วผู้ที่มีศาสนาเป็นเครื่องยึดของใจ ชือว่าเป็นผู้ได้เกรียบกับผู้ไม่มีศาสนาเฉยเพราะผู้ไม่มีศาสนาเฉยนั้นก็ถ้าจะแน่ใจไปในทางที่ว่าความสําคัญทางจิตใจไม่มีนามธรรมที่จะเป็นสาระสําคัญเพื่อจิตใจไม่มีมีตั้งแต่ด้านวัตถุที่เป็นที่ยึดของ กายและทั้งของใจด้วยใจจริงมีความสนใจไปกับด้านวัตถุโดยหาจุดหมายปลายทางไม่ได้วัตถุพาเจริญก็จิตใจก็เข้าใจว่าเจริญวัตถุพาเสื่อมจิตใจก็เสื่อมโลกจะ,จะเจริญก็หมายถึงวัตถุมีความจเจริญขึ้นเช่นตกรามบ้านช่อง โลกเสื่อมก็คือสิ่งเหล่านี้เสื่อมไปการทำมาหาเรื่องชีพไม่สะดวกสบายก็ก็เรียกว่าโลกมันเสื่อมไปส่วนจิตใจไม่ได้คำนึงว่าเสื่อมหรือเจริญอย่างไรเมื่อจิตใจไม่มีศาสนาแล้วต้องเสื่อมอยู่วันยั่งค่าแต่ผู้มีศาสนาเป็นเครื่องยึดเป็นเครื่องวัดจึงไม่ทราบว่าจิตใจเสื่อมหรือเจริญยังไงเพราะจิตใจยิ่งตามด้านวัตถุเสียหมดไม่มีโอกาสที่จะทราบได้ว่าโลก นั้นมีอยู่สองโลกโลกภายในโลกภายนอกด้านวัตถุและนามมาทาคือจิตใจไม่มีทางทราบได้ทราบได้แต่ด้านมัตถุอย่างเดียวจึงถือเอาเรื่องของโลกคือด้านวัตถุนั้นเป็นความเจริญของทั้งทางร่างกายความเป็นอยู่และทางจิตใจใจจึงไปยืดไปถือกับสิ่งนั้นจนไม่ทราบว่าอะไรเป็นที่พึ่งของใจมีด้านวัตถุเท่านั้นแล้วก็หาจุดหมายปลายทางไม่ได้หาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้ เพราะเอาด้านวัตถุเป็นสารณะด้านวัตถุเป็นที่พึ้นของใจเมื่อถึงคราวจะเป็นจะตายขึ้นมาเจ็บไข้ได้ปวยเช่นร่างกายของเราทรุดโทรมเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายขึ้นมากเพราะใจของเราอยู่กับร่างกายเข้าใจว่าร่างกายนี้เป็นตัวของเราทั้งหมดไม่ได้เข้าใจว่าจิตเป็นจิตกายเป็นกายแต่เพียงอาศัยกันอยู่เท่านั้นความรู้สึกไม่ได้เป็นเช่นนี้ จึงเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายมากกว่าคนที่มีธรรมภายในใจคนนี้ที่มีาศาสนาเป็นเครื่องยึดภายในใจเพราะใจไปอยู่กับวัตถุใจไปอยู่กับโลกโลกพาจเจริญก็จเจริญโลกภาเสื่อมก็เสื่อมคือวัตถุพาจริญก็จเจริญสังคมพาเจริญก็ว่าจริญสังคมจะเดือดร้อนเพีนงะไรก็ตา,ามเมื่อสังคมนิยมอย่างนั้นก็ถือว่าโลกจเจริญทั้งๆท,ที่เดือดร้อนอยู่ด้วยสังคมที่โลกนิยมนั่นแหละ เพราะความนิยมกันนี่มันนิยมได้ทุกเนี่ยทุกมุมอะไรแล้วก็ตามนิยมกันได้หมดขอแต่ความชอบใจมีในอันใดอันนั้นจะดีไม่ดีไม่คำหนึ่งถือเป็นความชอ,ชอบเป็นความถูกต้องดีงามเป็นความเจริญขึ้นมามีเรื่องของวัตถูกเป็นเช่นนี้แล้วจิตใจก็หาหลักยึดไม่ได้ตลอดไปจะเป็นคนรู้คนฉลาด แหลมคมขนาดใดก็ตามจะเป็นผู้มีฐานะดีเพียงไรก็ตามหรือยากจนเพียงไรก็ตามจะต้องหาหลักยึดไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะไม่มีอะไรเป็นหลักยึดนอกจากวัตถุผู้ที่มีวัตถุมากมายเป็นหลักยึดนั้นก็ยึดในทางที่ผิดถือว่าสิ่งนั้นเป็นเราสิ่งนั้นเป็นของเราเสียหมดร่างกายก็เป็นเราอะไรเป็นของเราเสียหมด ส่วนเราจริงๆมองไม่เห็นพ่อไม่ได้สนใจไม่รู้ไม่เข้าใจนฮ่จึงเจริญก็เจริญแบบลอยๆดแบบตามความสงคัญมันหมายไปเฉยแต่เวลาความเสื่อมนั้นเสื่อมจริงๆเสื่อมพนาจิตใจเกิดค,ความระร้อนจริงๆจนกระทั่ง,ง,งผลสุดท้ายเอาตัวไปไม่รอดหาหลักอะไรไม่ได้ทั้งนั้นวุ่นไปหมดทั้งบ้านทั้งเรือนวัถตถุสิ่งของเงินทองก็เลยคลายวุ่นไปตามๆกันกับใจที่วุ่นดวงนั้น นี่ผิดกันอย่างนี้คนที่มีศาสนากับคนไม่มีศาสนาผิดกันที่ตรงนี้เทีเราแยกออกมาถึงคนที่นับถือพุทธศาสนาจะพ่อ,อย่างยิ่งผู้ปฏิบัติศีลธรรมมีกิตตภาวนาเป็นต้นจัดแตกต่างกันอยู่มา,ากมายกายกองกับผู้ถือศาสนาทั่วไปและผู้ไม่ถือศาสนาเลยเพราะเหตุใดเพราะศาสนาท่านส,สอนหลายชั้นหลายภูมิ ขั้ในใดควรที่จะป,ปฏิบัติภูมิใดที่ควรจะป,ปฏิบัติทำขั้นใดท่านสอนเช่นคนยังไม่เคยรู้จักการทําบุญให้ทานซึ่งเป็นฐานแห่งความดีในเบื้องต้นท่านก็สอนให้รู้จักการทําบุญให้ทานรักษาศีลนี่นี่ก็เป็นความดีแต่ละอย่างอย่างซึ่งเป็นสาระของใจด้วยกันทั้ทงนั้นนี่เป็นขั้นหนึ่งของสาระคือหลักใจที่พื้นของใจและสอนให้ยึดพระพุทธ พุทโธทมโมสังโฆนี่ก็เป็นนามธรรมอันเลิศซึ่งเป็นหลักของใจได้เช่นเดียวกันนอกจากนั้นก็เจริญจิตภาวนาเห็นกันหมดพุทโธเป็นต้นไว้ภายในจิตในขณะที่ภาวนาหรือจะไปไหนมาไหนให้จิตมีความระลึกรู้อยู่กับคำบริกรรมนั้นๆมีพุทโธเป็นต้น ก็ชื่อว่าจิตมีหลักยึดอยู่ตลอดไปตามขณะที่ตนนได้หากว่าจะพาาเคลื่อนไปบ้างเถอไปบ้างในบางการบางเวลาแต่ก็ยังทราบอยู่ว่าที่พึ่งของใจคือพุทธโธเป็นต้น,นะผิดกันกับคนที่ไม่มีศาสนาเลยไม่ทราบว่าจะอะไรเป็นที่ยึดเป็นหลักของใจจิตว้าอยู่ตามโลกตามนิสสารตามทาม่ามืตามอต่างๆกว้างแคบเพียงไรจิตกระจายไปหมด แต่าหารตัวกิงไม่ได้มีผิดกันที่ตรงนี้อันนี้การบำเพ็ญทางจิตใจที่เรียกว่ารณะเข้าไปโดยลำหนักในเบื้องต้นล้วก็กำหนดภาวนาดังที่ว่านี้เพื่อเป็นอารมณ์ของใจเพื่อใจจะได้ยึดทำนั้นเป็นอารมณ์แล้วปรากฏเป็นความสงบสุขขึ้นมาในขณะที่บำเพ็ญภาวนาที่ท่านเรียกว่าใจสงบพอใจสงบแล้วก็ ปรากฏเห็นความแปลกประหลาดภายในใจของตนเองในขณะที่ใจสงบเพราะความสงบของใจก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่าใจหายยุ่งซึ่งเคยยุ่งมาแต่ก่อนด้วยอารมณ์ต่างๆในขณะนั้นไม่มีอารมณ์ครอบอะไรเข้ามารบกวนใจเลยมีแต่ความสงบแน่วแน่แล้วปรากฏเป็นความสุขเย็นใจอ่อนโยนขึ้นภายในจิตใจของตนนี่เป็นเครื่องสะดุดใจอันหนึ่ง ที่จะให้พูดผูดได้รับผลจากการภาวนาของตอนนั้นมีแต่ใจมีความกระยิงมีความดุดดื่มในอันที่จะบําเพ็ญตนให้ปรากฏผลมากขึ้นไปกว่านั้นโดยลํำดับทีงนี้ความภาคเกียรก็ย่อมมีขึ้นไปโดยลำดับเพราะความพอใจเป็นสาเหตุซึ่งเนื่องมาจากได้เห็นผลเป็นสำคัญกายก็ได้รับความสงบสุข เย็นขึ้นไปเรื่อยๆปรากฏเป็นตัวของตัวขึ้นมาเรื่อยๆต่างจากด้านวัตถุนะแม้ที่สุดร่างกายที่อาศัยกันอยู่ก็ตามใจกับร่างกายจะไม่เป็นอันเดียวกันเลยในความรู้สึดเด่นชัดขึ้นโดยลำดับว่ากายเป็นอย่างหนึ่งใจเป็นอย่างหนึ่งในขณะที่ใจไม่สงบใจฟุ้งซ่านวุ่นวายกายก็เป็นกายอยู่เช่นนี้ แต่เป็นอาการของจิตที่แสดงตัวขึ้นมาในทางที่ไม่ดีก็พยายามแก้ไขความไม่สงบของใจซึ่งเป็นความวิปริตผิดป,ปกติธรรมดาจนกระทั่งจิตกล้าก็สู่ความสงบได้ก็เห็นชัดเจนว่าความกำเนิดของจิตเป็นเช่นนี้การระงับดับความกำเนิบได้ด้วยบทธรรมด้วยวยธิธีการเช่นนี้เป็นอย่างนี้ผลปรากฏเป็นความส,สุขสงบสุขขึ้นมาเพราะวิธีการที่ถูกต้องเช่นนี้ มียอมหินได้ทับมีเป็นขั้นหนึ่งหนึ่งที่อธิบายมาถึงเรื่องศรัทธาของจิตคือจิตสร้างที่ขึ้นสำหรับตัวเองพูดง่ายๆพูดกันอย่างนี้สร้างที่ซึ่งภายนอกก็ได้สร้างเต็มตสติกำลังความสามารถมาโดยลำดับเช่นสร้างบ้านสร้างเรือนตึกรามบ้านช่องสร้างที่อยู่ที่อาศัยปัจจัยอะไรหามาเพื่อบ,บำรุง รักษาร่างกายให้เป็นไปตามความจําเป็นที่ห่าต้องการซึ่งมีอยู่ทั่วโลกดินแดนจะหลีกเล่นกิจการงานนี้ไปไม่ได้นี่เป็นความจําเป็นเกี่ยวกับเรื่องร่างกายนี่ความจําเป็นที่เกี่ยวกับด้านจิตใจก็บําเป็นดังที่กล่าวมานี้ใจก็ได้สั่งสมความดีอันเป็นสาระของตนขึ้นโดยลําดับดับจนกระทั่งสาระสําคัญกับใจนั้นแยกกันไม่ออกปรากฏได้อย่างชัดเจนว่านั่นเป็นนั่นนี่เป็นนี่จิตเป็นจิตนะ เมื่อได้แยกถึงขนาดได้ทราบชัดว่าจิตเป็นจิตแล้วจิตต้องเด่นจิตต้องชัดเจนภายในตัวเองจากสิ่งทั้งหลายไม่เป็นอันเดียวกันเมื่อเราพยายามสร้างความสงบของจิตให้มากเพียงไรความแสดงออกของจิตในอาการต่างๆเราก็จะทราบไปในขณะเดียวกันว่าแสดงออกในทางถูกหรือทางผิดถ้าเป็นทางผิดก็รีบแก้ไขทันที ถ้าเป็นทางถูกก็ส่งเสริมให้มีความเย็นขึ้นด้วยอุบายเช่นนั้นเช่นนั้นนี่คือการสร้างฐานของจิตการสร้างที่พึ่นของจิตด้วยอำนาจแห่งธรรมหรือด้วยอำนาจแห่งคุณงามความดีทั้งหลายมีจิตกระท้อนนาเป็นต้นสร้างโดยลำดับพิจงงารณาแยกแยะขอกให้เห็นชัดเจนจิตมีความเกี่ยวเนื่องมีความสัมผัสสัมพันธ์มี ความติดพันกับสิ่งใดพยายามแยกสิ่งนั้นกับจิตแยกจิตกับสิ่งนั้นเทียบเทียมกันให้ได้สัดได้ส่วนจนเป็นที่เข้าใจด้วยเหตุผลแล้วปล่อยวางกันเข้ามาเป็นลําดับยิ่งเป็นการสร้างจิตให้มีความแน่นหนามั่นคงแก่ตัวเองขึ้นเป็นท่านชั้นนี่มีเป็นเป็นอย่างนี้การสร้างจิต แล้วสร้างเท่าไรสติปัญญสร้างด้วยสติปัญญาสร้างมากเท่าไรสติปัญญายิ่งแตกฉานฉเฉียวฉลาดรอบตัวทันกับอาการของจิตที่แสดงออกจะเป็นหลงในแง่ใดมุมใดแม้ที่สุดความคิดความปรุงของตนหลอกลวงตนด้วยวิธีใดก็ทราบก็ใช้สติปัญญาตามตน้นหรือแก้ไขความ จอมปลอมของสังขารคือความคิดปรุงต่างๆหรือทัญญาความหมายต่างๆอันเป็นเรื่องหลอกลวงตนเองนั้นให้หายไปโดยลําดับลาดับมีแต่สติปัญญาเป็นเครื่องการกรองสิ่งเหล่านี้อยู่โดยสม่ำเสมอจิตก็ยิ่งแนบแน่นเข้าไปมีหลักฐานมั่นคงเข้าไปเป็นท่านชั้นนอกจากนั้นแล้วยังจะสามารถทราบในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตนรอบได้ เฉพาะอย่างยิ่งคือขันห้านะขันห้ามีอะไรขันห้ามีเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะตามหลักธรรมนาของสามัญทั่วไปแล้วขันห้ากับเรามันเป็นอันเดียวกันขันห้ากับคนมันเป็นอันเดียวกันคนกับขันห้าเป็นอันเดียวกันแยกกันไม่ออกใจกับขันห้าจึงเป็นอันเดียวกันแยกกันไม่ออกเพราะไม่สนใจจะแยกเห็นไรถึงไม่สนใจจะแยกเพราะไม่รู้วิธีจะแยกวิธีจะแจกวิธีจะ ที่คลายสิ่งนี้ให้ทราบตามความเป็นจริงของมันเมื่อมีสติปัญญาขึ้นมาโดยลำดับตามครูตามอาจารย์ที่ท่านแนะนำสั่งสอนและตามวิธีการของเราที่เคยบำเพ็ญมาเราก็มีทางทราบได้โดยลำดับๆเพราะฉะนั้นเรื่องขันห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารอย่างนี้จึงไม่ใช่เป็นสิ่งที่เหลือวิสัยของสติปัญญาที่จะแยกแยะให้เห็นตามความจริงของมันตามที่มันมีจริงอยู่โดยลำพังมันเอง นอกจากเราไปยึดถือมันเท่านั้นให้เห็นอาการเหล่านี้ได้อย่างชัดเจนว่าเป็นอาการหนึ่งๆเท่านั้นอันใดจะตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ตามธรรมชาติของมันเช่นรูปประขันของดอกรูปประขันแสดงอาการผิดยิป,ปริผิดธรรมดาไปอย่างไรเช่นเจ็บที่นั่นปวดที่นี่ขึ้นมาเราก็ทราบว่ารูปขันอันนี้มีความผิดปกติ จึงสร้างทุกขเวทนาขึ้นมาจากความผิดปกติของตอนน่อการสร้างทุกขเวทนาขึ้นมาก็เป็นเรื่องของภาตของขันธ์ที่เขาแสดงตัวของเขาสังหากเราเป็นแต่เพียงผู้รับทราบความผิดปกติของร่างกายและความแสดงขึ้นแห่งทุกขเวทนามากน้อยไม่หลงไหลไปตามอาการของมันที่แสดงขึ้น จะเป็นทุกขเวทนามากน้อยเพียงไรก็ทราบชัดปานนั้นคือทุกขเวทนาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราในาสัญญาจะสําคัญมั่นหมายว่าเราเจ็บที่ตรงไหนปวดที่ตรงไหนว่าอันไหนเป็นเรามันก็แก้กันด้วยปัญญาอีกเช่นเดียวกันสุดท้ายสังขารที่ปรุงขึ้นมาเจ็บที่นั่นที่นี่มันก็ไม่มีพิษมีสงฆัญญาที่หมายว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันกม็มีพิษมีสงฆ์เพราะสติป,ปัญญาครอบหัวมันอยู่แล้วเนี่ย หรือวิญญาณก็เพียงรับทราบเท่าน,นั้นมันก็ดับไปดับไปเวทนาที่มันปรากฏขึ้นมันก็มีทางที่จะดับไปของมันเช่นเดียวกันมันจะปรากฏขึ้นมากน้อยเพียงไรก็มีทางที่จะดับตามความปรากฏของมันซึ่งเป็นคู่กันเนี่ยสุดท้ายก็ทราบกันได้อย่างชัดเจนคือทั้งรูปทั้งเวทนาทั้งสัญญาทั้งสังขารทั้งวิญญาณอันเป็นอาการทั้งห้านี้ว่าเป็นสิ่งหนึ่งต่างหากจากใจที่เป็นธรรมชาติของตัวเอง แยกแยะก,กันได้โดยลำดับนี่คือการสร้างที่พึ่งสร้างหลักให้แก่จิตใจอันไหนที่เป็นสิ่งจอมปลอมจะมีมากน้อยเฉยงไรแทรกสิ่อยู่ภายในใจปัญญาสามารถแยกแยะคลี่คลายออกได้หมดโดยลําดับลำดับตามอนมานาจของสติป,ปัญญาที่มีกําลังไม่หยุดยั้งในการคลี่คลายในการแยกแยะสุดท้ายก็กระจายไปหมด ไม่มีสิ่งใดที่จะกระแทรกถึงจิตใจได,ได้แม้แต่จิตแท้เองซึ่งมีกิเลสอันสํสำคัญแทรกอยู่ภายในนั้นก็ยังสามารถทราบได้อีกไม่เพียงแต่ขันห้าที่เป็นของยยาบเท่านี้แม้แต่จิตกิเลสที่ละเอียดที่สุดซึ่งไปนอนจมอยู่ภายในจิตไม่อาจที่จะมองเห็นตัวได้เลยปัญญาก็สามารถสอดแทรกแยกออกได้จนไม่มีอะไรเหลือกระจายออกไปตามธรรมชาติของมัน สติปัญญากันกรองออกให้หมดเหลือแต่จิตที่หมดจดบริสุทธิ์ล้วนวนั่นแหละคือที่พึ่งของใจอันเอกไม่มีอันใดที่จะเอกยิ่งใจกว่านี้แล้วพระพุทธเจ้าถึงทำขั้นเอกก็คือถึงทำขั้นนี้แหละขั้นที่ชาดฟอกสิ่งที่จอมปลอมทั้งหลายเป็นมลทินทั้งหลายทั้งหยาบทั้งกลางทั้งเอียดออกจากจิตใจโดยสิ้นเชิงไม่มีสิ่งใดเหลือนี่แหละคือที่พึ่งอันเอก ไม่มีที่พึ่งใดในโลกนี้จะเสมอเหมือนจิตที่ได้สร้างที่พึ่งให้ตนเองโดยหลักธรรมชาติไม่พึ่งอะไรทั้งนั้นเป็นที่พอพอใจเป็นที่พอตัวนี่แหละคือเมืองพอเมื่อถึงเมืองพอนี่แล้วไม่ต้องพึ่งอะไรส่วนธาตุขันก็พึ่งไปอาศัยกันไปตามการตามเวลาทั้งๆท,ที่เราก็ทราบได้อย่างชัดเจนด้วยปัญญาของเราว่าอาศัยกันไปตามการตามเวลาเท่านั้นเท่านั้น ส่วนความดีของเราที่สร้างมามากน้อยอย่างไรตั้งแต่การให้ทานรักษาสีลเจริญภาวนามารวมตัวเข้ามาสู่ที่จิตใจเป็นเครื่องแก้ไขสิ่งที่ไม่ดีงามสิ่งที่เป็นมลทินที่เรียกว่าบาปทั้งหลายออกหมดจากใจด้วยความดีทั้งหลายเหล่านั้นสุดท้ายก็เหลือแต่ความรู้สึกดลว้วนนะคำว่าบุญก็หมดปัญหาไปจริงคำว่าบาปก็หมดปัญหาไป เพราะใจเลยแล้วจากคำว่าบุญซึ่งเป็นตัวสมมติอันหนึ่งในทางที่ดีและจากคำว่าบาปซึ่งเป็นตัวสมมติอันหนึ่งในทางที่ที่ต่ำไม่ในทางที่ไม่ดีหยตดหมุนตัวเป็นกลางเข้าถึงธรรมาชาติที่กลางเรียกว่ามัชฌิม,มาในหลักธรรมาชาติอันเป็นผลเกิดขึ้นมาจากมัชฌิม,มาปฏิปทาที่เป็นทางดําเนินี่สุดท้ายกับปฏิปทาอันเป็นตัวเหตุมีสมาธิฏฐิเป็นต้น ก็ทรงจิตให้ถึงความบริสุทธิ์เป็นมัชฌิมมาในหลักธรรมชาติของตนเป็นธรรมอันเอกนี่คือที่พึ่งอันเอกซึ่งเกิดขึ้นได้หรือได้มาจากการประพฤติปฏิบัติธรรมมีศาสนาเป็นหลักอันใดภายในจิตใจเพราะฉะนั้นคนที่ถือศาสนากับคนไม่นึกนับถือศาสนาคนปฏิบัติธรรมกับคนไม่ปฏิบัติธรรม จึงมีความผิดทันอยู่มากมายและได้เรียบกันดังที่กล่าวมาฉันขอให้ท่านพุทธศาสนิกชนบรรดาที่เป็นลูกศิษย์ทั้งหลายได้นำปฏินิพพิจนาเพื่อคลี่คลายสิ่งเหล่าน,นี้ให้เห็นตามความจริงของตนคำว่าที่พึ่งไม่ว่าจะขั้นใดก็าตามอันเกิดจากนามความดีจะเป็นสมบัติของท่านทั้งหลายที่ได้บำเพ็ญมาแล้วแต่ผู้เดียว ไม่มีผู้ใดจะมาแบ่งสรรปันส่วนไปได้เป็นก็ตามตายก็ตามความดีอันนี้แหละจะเป็นเครื่องสนับสนุนให้เราไปเกิดในสถานที่ดีคติที่งามการาแสดงธรรมก็เห็นมาสมควรจึงขอยุติเพียงเท่านี้